ลองชิมกันเลยครับชิมแล้วนะครับ อร่อย สวัสดีครับตาอ้วนชวนหิวนะครับวันนี้เรามาทำน้ำพริกหนุ่มกันนะครับ มาเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับวัตถุดิบก็มีพริกหนุ่มนะครับหรือพริกอ่อนมีหัวหอมหัวกระเทียมนะครับผมเอาไปต้มกับน้ำก่อนนะครับไปต้มให้มันนิ่มแล้วก็นำมาคั่วนะครับผมมาคั่วให้มันจะได้ลดระยะเวลานะครับผมมาคั่วนะครับแต่ยังไม่มีมะเขือนะครับมะเขือเราต้มแยกไว้นะครับผม คั่วให้แห้งให้หอมเลยนะครับคุณผู้ชมให้เครื่องเคียงหอมเลยนะครับ มาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับมันจะได้พริกหนุ่มแล้วก็กระเทียมหอมนะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มะเขือที่ต้มแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ต้มจนนิ่มหมดแล้วนะครับ ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีข้าวนี้ครับมีน้ำปลามีผงนัวนะครับผม ดูนะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วทำไงต่อเสร็จแล้วก็เอาเทลงรวมกันไปในครกเลยเอาเลยนะครับเทไปเลย เทไปเลยครับ ทั้งพริก หัวหอมกระเทียมนะครับแล้วก็มะเขือนะครับเทลงไปเลยนะครับขั้นต่อไปก็คือตำให้ละเอียดนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายตำไปเรื่อยๆตำอย่างเดียวนะครับผม แต่บางสูตรบางที่เขาจะใส่เกลือด้วยแต่ผมจะไม่เน้นเค็มมากก็จะไม่ใส่เกลือ ก็จะปรุงด้วยน้ำปลากับผงนัวแทนนะครับผมก็ตำไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมอย่าเหนื่อยนะครับตำไปเรื่อยๆจนแหลกเลยนะครับผมเอาให้แหลกให้สวยงามเลยนะครับ ลองดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตำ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 ไปตำไปร้องเพลงไปก็ได้นะครับผม โอเคนี่ครับหน้าตาก็จะไปค่อยๆแหลกลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับคุณผู้ชมตำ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 ไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆเรามาดูครับตัดมาอีก โอ้โหละเอียดแล้วครับดูหน้าตาน่าทานไหมครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ตำไปตำมาน้ำลายแตกเลยครับกระเด็นใส่หน้าด้วยน้ำลายก็แตกด้วยครับ หิวเลยนะครับนี่เนียนไหมครับดูเนื้อนะครับโอเคถือว่าใช้ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเนื้อประมาณนี้นะครับ ถือว่ากินได้แล้วนะครับผมโอ้โหโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตามไปอีกนิดนึงเตรียมตักจากครกมาชิมนะครับผมเพราะว่าเราจะปรุงกันแล้ว ปรุงก็ใส่ผงนัวพลาดไปหน่อยนะครับพลาดไปหน่อยลั่นไปหน่อยนะครับโอ้โห ผงนัวเข้าไปเยอะเลยครับแหมน่าจะนัวอยู่นะครับน้ำปลาใส่ไปหน่อยนะครับให้เค็มนิดๆนะครับผมแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับโอ้โหคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้มันนัวให้มันนัวทุกอนูของทุกซอกทุกมุมครับโอ้โหดูครับหน้าตาครับน้ำพริกหนุ่มฝีมือตาอ้วนนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับโอ้โห หน้าตาน่าทานไหมครับ very good very good มาเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการชิมดีกว่านะครับ ทดลองชิมนะครับผม วางครกก่อนครับ น้ำพริกหนุ่มนะครับผม ลองชิมเลย น้ำพริกหนุ่มครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ลองชิมกันเลยนะครับ นี่โอ้ยหล่นหล่นหล่น คิดถึงเชียงใหม่เลยครับผม สุดยอดเลยครับ กินด้วยกันครับ เสร็จแล้วครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ คุณผู้ชมดูนะครับ น้ำพริกหนุ่มนะครับผมต้องกินคู่กับแคบหมูนะครับ ดูกันเลยนี่ครับ จิ้มให้ดูกันเลย นี่น้ำพริกหนุ่มต้องกินคู่กับแคบหมูนะครับ นี่เลยครับ ลองชิมกันเลยครับชิมแล้วนะครับ อร่อย